เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีใกล้เมืองครับ แปลงนี้มีพื้นที่เหลือเยอะเลยครับ เจ้าของจัดสวนไว้ให้เรียบร้อย บนพื้นที่ถึง 100 ตารางวาเลย พร้อมกับบ้านเดี่ยวสวยๆอีกหนึ่งหลัง ถมเรียบร้อยครับทำสวนแปลงผักให้แล้วเรียบร้อยด้วย กับราคาไม่แพงนะครับ ราคาสุดคุ้มเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านใหม่ที่ดินจัดสวนให้เรียบร้อยครับ พร้อมอยู่ครับสภาพดีมาก 1,500,000 บาท หรือไม่อยากได้บ้านครับ อยากปลูกเป็นบ้านสไตล์ของตัวเองก็มีที่ดินเปล่าขายนะครับ อย่างนี้โฉนดพร้อมโอนไปเลย สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านแอดไลน์หรือโทรหาเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ แปลงนี้ทำเลดีครับบรรยากาศดีอยู่ใกล้กรุงเทพอยู่มีนบุรีหนองจอกนี่เอง การเดินทางสะดวกสบายตัวบ้านสภาพดีนะครับ หลังนี้ 1,500,000 บาท แล้วก็มีส่วนที่เป็นที่ดินเปล่านะครับ วิวทุ่งนาธรรมชาติบรรยากาศสุดฟิน สนใจก็ไปดูกันก่อนได้เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ สนใจสายตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ